ขอนำท่านเข้าสู่ หลอนไทยแลนด์ สะสยอง ลุงจันทร์อาศัยอยู่กับไอ้น้อยลูกชายโทนในที่ดินป่าตีนเขา ซึ่งเป็นสมบัติมรดกตกทอดจากบรรพบุรุษชิ้นสุดท้าย มีทิวทัศน์ที่สวยงาม นับว่าเป็นทำเลทอง บรรดานายหน้าที่ดินต่างแวะเวียนมาทาบถามติดต่อขอซื้อให้นายทุน เพื่อหวังมาสร้างรีสอร์ทไว้ต้อนรับนักท่องเที่ยวที่ชอบมาพักผ่อน หาบรรยากาศดื่มด่ำกับธรรมชาติป่าเขา แต่ลุงจันทร์ก็ไม่เคยคิดจะขาย เพราะเป็นที่มรดกจึงอยากจะเก็บไว้ให้ลูกหลานได้สืบทอดต่อไปตราบนานเท่านาน ลุงจันทร์ผมว่าราคานี้ก็สูงมากแล้วนะ โอกาสแบบนี้หาไม่ได้ง่ายๆนะ เสี่ยโจเหวินเขาต้องการด่วน เกิดเขาไปได้ที่อื่นก็จบพอดีเลย ผมไม่อยากให้พลาด ถึงยังไงผมก็คงไม่ขายหรอก ผมเองก็ไม่รู้จะอยู่ได้ถึงวันไหน เกิดเป็นอะไรไปลูกชายมันก็จะไม่มีที่อยู่ และที่ตรงนี้มันก็เป็นสมบัติชิ้นเดียวที่เหลือ ขายได้แล้วลุงก็ไปซื้อที่พร้อมบ้านสวยๆอยู่ในเมือง อยู่ในที่มันเจริญเจริญสบายๆสิครับลุง มันมีอะไรมากกว่านั้น มันเป็นเรื่องของจิตใจและความผูกพัน ที่อยู่มาตั้งแต่เกิดนะ เป็นอันว่าผมยังไม่ขาย ต้องขอโทษด้วยนะที่ทำให้ต้องเสียเวลา ครับลุง ถ้าเปลี่ยนใจอยากจะขายแล้วก็อย่าลืมติดต่อผมเป็นคนแรกเลยนะครับ ที่ดินลุงจันทร์มีสระเก่าแก่อยู่ภายใน มีปลาจากธรรมชาติอยู่อย่างชุกชุม เพราะสระมีความชุ่มเย็น ระบบนิเวศเหมาะแก่การขยายพันธุ์ของสัตว์น้ำทั้งหลาย จึงมีความหลากหลายของกุ้งหอยปูปลา แต่ลุงจันทร์ก็ไม่เคยหวงห้าม หากชาวบ้านหรือคนรู้จักคุ้นเคยจะมาจับปลาไปทำเป็นอาหาร เต๋อกับณเดชน์เมื่อมีเวลาว่างก็จะพากันมานั่งตกปลาอยู่เป็นประจำ ทุกครั้งที่เข้ามาและกลับไป ทุกคนจะลืมไม่ได้ก็คือ ต้องมาไหว้ที่ศาลริมสระ พูดกันปากต่อปาก ทั้งเฮี้ยนและศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างมาก คนที่มาจับปลาในสระขอแค่พอกิน ก็จะใช้เวลาไม่นาน แต่ถ้าเริ่มจับไม่ได้แล้ว ก็เป็นที่รู้กันว่า เจ้าที่ให้แค่นั้นต้องรีบกลับ
วันนี้พวกผมขอตัวโตๆสัก5ตัวนะครับท่าน
ของผมขอเป็นปลาช่อนกับปลาดุกนะครับท่าน
ปลากินเหยื่อบ้างไหมล่ะพวกเอง
ก็พอได้ครับลุงจันทร์ใกล้จะครบแล้วแหละ พวกผมขอไว้คนละ5 ตัวนะครับ
ไอ้น้อยไปไหนล่ะครับลุงจันทร์
ไอ้ลายนั้นน่ะนอนทั้งวันแต่บางทีก็เห็นมันเดินพูดคนเดียวทั้งคืนไม่รู้มันเป็นอะไรของมัน ดีนะที่ในบ้านของลุงน่ะมีของกินทุกอย่างไม่ต้องไปซื้ออะไรมากมาย
นั่นดิครับ อยู่แบบพอเพียงแบบนี้ก็ดีอะชีวิตไม่ต้องดิ้นรนอะทำเลบ้านลุงจันทร์อะสวยที่สุดเลยในเขตนี้นะพวกนายหน้าจ้องตาเป็นมันกันเลยอะ
ลุงไม่ขายหรอกเงินได้มาใช้ไม่นานก็หมดยิ่งไอ้น้อยด้วยแล้วนะเพลอๆไม่ถึงปีด้วยซ้ำ
นั่นนี่ครับลุงที่แน่ๆนะเจ้าของใหม่เขาคงไม่ใจดีเหมือนลุงจันทร์หรอก
ลุงจันทร์ก็เหมือนกับมนุษย์โลกทุกคนที่อยู่ภายใต้กฎเกณฑ์ธรรมชาติ เกิดแก่เจ็บตายเมื่อใกล้ถึงเวลาก็เหมือนจะรู้ตัวดีสิ่งที่ยังห่วงก็คือการเป็นอยู่ของไอ้น้อยลูกชายคนเดียว นี่ไอ้น้อย ถ้าพ่อเป็นอะไรไป เอ็งก็อยู่แบบที่พ่อพาทำนั่นแหละนะ แล้วถ้ามีใครมาติดต่อขอซื้อที่ก็ให้ปฏิเสธเขาไป อย่าขายเด็ดขาดนะ แล้วอีกอย่างทุกวันพระก็ให้ไปไหว้ศาลเจ้าที่เล็มสะท่านจะช่วยดูแลคุ้มครองเราเข้าใจไหมล่ะลูก เข้าใจครับพ่อพ่อไม่ต้องเป็นห่วงหรอกครับผมอยู่ได้สบายมาก ท่านเจ้าที่เจ้าทาง หากผมเป็นอะไรไป ก็ขอฝากท่านช่วยดูแลที่พื้นนี้และไอ้น้อยลูกชายผมด้วยนะครับ หลังจากที่ลุงจันล้มป่วยไม่นานแกก็สิ้นใจลาโลกไป ไอ้น้อยจึงอยู่เพียงลำพังและได้ครอบครองมรดกโดยปริยาย ข่าวการเสียชีวิตของลุงจันรู้ไปถึงหูของนายหน้าขายที่ดิน ลูกน้องเสี่ยโจเหวินจึงรีบมาติดต่อขอซื้อที่ดินจากไอ้น้อยอย่างไม่รีรอ ด้วยความที่ด้อยประสบการณ์พอโดนความชำนาญระดับมืออาชีพของนายหน้าหวานล้อม ไม่นานไอ้น้อยก็ยอมตกลงแต่โดยดีหนำซ้ำพอได้ทีก็ขี่ช้างไล่นายหน้าเหลี่ยมจัดกดราคาลงเกือบครึ่งของราคาที่เคยเสนอให้ลุงจันผู้เป็นพ่อ พอได้เงินก้อนโตแล้วไอ้น้อยก็ไปใช้ชีวิตแบบที่อยากจะเป็นในเมืองใหญ่ ที่ผืนนี้ก็ตกเป็นของเสี่ยโจเหวินอย่างสมบูรณ์แบบ สองเกลอวันนี้นึกอยากกินปลาก็มานั่งตกเหมือนอย่างที่เคยทำ แต่หารู้ไหมว่าที่พื้นนี้ได้เปลี่ยนเจ้าของไปแล้ว
แฮ่ พวกเลอะมาทางอะไรกันอ่ะ
มาตกปลาไปกินครับไอ้เฮีย
วันนี้นะพวกผมขอศาลเจ้าที่คนละ3 ตัวพอครับเฮ้ยเจ้าทงเจ้าที่อะไรอ้วนี่แหละเป็นเจ้าที่พวกลือไปเลยนะนี่มันที่ของอ้ว อ้วซื้อมาเป็นล้านอ่ะพวกลือจะมาบุ่งไว้ไม่ไรนะต่อไปนี่นะห้างเข้ามาเลยขักใครก็ห้างเข้ามาถ้าอ้วเฮงอีกนะจะให้ลูกน้องไปแจ้งตำรวจมาจับพวกลือให้หมดเลยอ่ะ อ้าว ไอ้น้อยมันขายที่ไปตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย
ไปถวายเถอะ ก็อย่างที่กูว่าแหละเจ้าของใหม่คงไม่ใจดีเหมือนลุงจันหรอก
โคตรเสียดายเลยว่ะลุงจันแกรับรู้แกคงเสียใจแย่เลยอ่ะ
แล้วหลังจากนั้นไม่นานรีสอร์ทหลังแรกก็ถูกสร้างขึ้นเสี่ยโจเหวินเตรียมปรับพื้นที่รอบบริเวณให้เป็นรีสอร์ทกลางธรรมชาติที่อลังการรอรับนักท่องเที่ยว และมาสะดุดตากับศาลเก่าแก่ดูขัดหูขัดตา
ไอ้ยา เฮ้ยไอ้พงศักดิ์
ครับเสี่ย
เลี้ยวลือจากกังลือไอ้สังเสกไม้เนี่ยทิ้งเลยนะ เกะกะลูกกระตาชิกหายเลย
ได้ครับเสี่ยเดี๋ยวผมจัดการให้ครับ แล้วไอ้พงศักดิ์ก็จัดการรื้อศาลข้างสระทิ้งอย่างไม่ใยดีและไม่มีการบอกกล่าวขอขมาแต่อย่างใด เพราะคนพวกนี้ไม่มีความเชื่อเรื่องสิ่งลี้ลับใดๆทั้งสิ้นมองเป็นเรื่องเหลวไหลไร้สาระ คืนนี้เสี่ยโจเหวินถือโอกาสนอนฉลองรีสอร์ทหลังใหม่ที่เพิ่งสร้างเสร็จ และมีไอ้พงศักดิ์อยู่เป็นเพื่อน ขณะที่มันเดินชมบรรยากาศ สังเกตการรอบๆสระ ก็ต้องแปลกใจ เมื่อมาเจอหญิงสาวอาบน้ำอยู่กลางสระ ด้วยความสงสัยมันจึงเดินเข้าไปดูให้ใกล้ เมื่อเพ่งมองชัดๆก็ทำเอาใจเต้นไม่เป็นจังหวะ ถึงแม้จะอยู่ในน้ำโผล่เห็นแค่ไหลก็รู้ว่าเป็นสาวหน้าตาดี คิดอยู่ในใจคงเป็นสาวชาวบ้านที่อยู่แถวนี้มาอาบน้ำสระนี้เป็นประจำและยิ่งเพิ่มความตื่นเต้นเข้าไปอีกเมื่อหญิงสาวกวักมือเรียกเหมือนเชิญชวนให้ลงไปอาบน้ำด้วยกัน ไอ้พงศักดิ์ไม่ชักช้าให้เสียเวลา อยู่ๆก็มีหญิงสาวมาทอดสะพานให้ถึงที่ แต่เมื่อเดินลงไป กลับไม่เป็นเช่นนั้น น้ำไม่ได้ลึกแค่คออย่างที่เห็นร่างของมันถูกกระชากดำดิ่งลงไปถึงก้นสระที่มีความลึกหลายช่วงตัว เสี่ยโจเหวินเห็นไอ้พงหายไปนานก็แปลกใจจึงเดินออกตามหา
มันไปทางส่งติ่งอะไรของมันนางขนาดนั้นวะ
แต่พอมาถึงที่ตั้งศาลไอ้เสียก็มองเห็นหญิงสาวเช่นเดียวกับไอ้พงศักดิ์
ไอ้ยา สาวที่ไหนวะมาอาบน้ำกลางค่ำกลางคืนอย่างนี้วะ
แล้วหญิงสาวก็กวักมือเรียก
ไอ้ยาสิเหลียววะ สวยสันลอยอ่ะ สงสัยอยากจะเป็นอาซอ <laughs> ไล่ไล่เลี้ยวเฮียจะให้
ไอ้เสียโจเหวินรีบเดินเข้าไปหาสาวงาม ซึ่งภาพที่เห็นคือหญิงสาวยืนบนสะพานไม้แต่ตัวเองกำลังเดินลงไปในน้ำโดยไม่รู้ตัว แล้วดำดิ่งตามไอ้พงศักดิ์ไปอีกคน หลายวันผ่านไป จึงมีคนมาเจอศพเสี่ยโจเหวินกับลูกน้องลอยขึ้นอืดอยู่ในสระ ชาวบ้านต่างลงความเห็นเป็นเสียงเดียวกันถึงสาเหตุการเสียชีวิตของทั้งสองคน ต้องเป็นเพราะพากันไปทำลายศาลเจ้าที่ศักดิ์สิทธิ์โดยไม่มีการทำพิธีขอขมาใดๆเพราะสิ่งที่มองไม่เห็นก็ไม่ได้หมายความว่าไม่มีอยู่จริง โครงการทำรีสอร์ทจึงสะดุดลงแบบไม่มีกำหนด เพราะการกระทำที่ไม่รู้จักกาลเทศะ ขอได้รับความขอบคุณจากหลอนไทยแลนด์ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านประสบแต่สิ่งดีๆในชีวิต หากชื่นชอบผลงานก็ฝากกดไลค์กดติดตาม สวัสดีครับ